คิมอูบินโพสต์ไว้อาลัยกับการจากไปของแฟนคลับคนสำคัญ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม พระเอกคิมอูบินอัปเดตอินสตาแกรม ด้วยโพสต์ข้อความไว้อาลัยกับการจากไปของแฟนคลับ เขาได้แชร์จดหมายของแฟนคลับที่เขียนถึงเขาและแคปชั่นว่า จีวอนที่สดใสและร่าเริงผมได้ทราบเรื่องที่คุณเดินทางยาวนานและยากลำบากหลังจากที่ผมไปหาคุณเพื่อลา เป็นครั้งสุดท้ายผมเสียใจมากเพราะไม่นานมานี้คุณมาเจอผมยิ้มและถามผมจีวรผมไม่คิดว่านี่เป็นการลาอย่างถาวร ผมหวังว่าคุณจะยิ้มและมีความสุขอยู่เสมอ เพื่อว่าเมื่อเราได้พบกันใหม่เราจะได้ถ่ายรูปด้วยกันและพูดถึงสิ่งที่เรา พลาดไปผมจะทำให้ดีที่สุดในโปรเจกต์ใหม่ขอบคุณมากที่เป็นแฟนคลับของผม แล้วเจอกันใหม่นะครับตามคำบอกเล่าของน้องสาวของแฟนคลับคิมอูบินไม่เพียงแต่ส่งดอกไม้มาที่งานศพเท่านั้นแต่เขายังไปงานศพเพื่อไว้อาลัยกับการจากไปของแฟนคลับ เธอกล่าวขอบคุณคิมอูบินด้วยว่าดอกไม้ที่คุณส่งมาช่วยเยียวยาหัวใจได้มาก และยิ่งไปกว่านั้นครอบครัวของเราสบายใจขึ้นมากเมื่อคุณมาเยี่ยมงานศพด้วยตัวเอง ตอนนี้พี่สาวของฉันได้เจอคุณแล้วผู้ที่เธอรักอยู่ทุกวันและเธอจากไปโดยไม่เสียใจ ขอบคุณมากๆที่มาไกลและส่งพี่สาวของฉันแม้คุณจะงานยุ่งมาก ฉันขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตและขอให้ทุกโปรเจกต์ของคุณทำได้ดี ขอบคุณมากๆค่ะที่อยู่เคียงข้างพี่สาวฉันในวันสุดท้าย